โอ้ เสน่ห์มาเลยขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อยว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไร โอ้ชีวิตสุขสบาย ชีวิตสุขสบายโอ้นี่ หลังวันที่8เดือน8วันวาราลักษมีวันบูชาพระแม่ลักษมีต้องบอกเลยว่าดวงชะตาของคนที่เกิดในวันศุกร์โคตรจะดีนะเพราะว่ามีโอกาสที่จะมีชีวิตที่สุขสบายเอ้ยนะ ขาขึ้นของคุณแล้วนะคะใครที่ไปบูชาพระแม่ลักษมีมานะต้องบอกเลยว่าดวงชะตาของคุณนะโดดเด่นมากๆในช่วงเวลานี้นะคะมีโอกาสที่จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามามากมายนะชีวิตจะสุขกายจะสบายใจโอ้นะ เงินทองจะหลั่งไหลไหลมาเทมานะการงานอะไรต่างๆธุรกิจจะราบรื่นเรียบร้อยรุ่งเรืองแล้วก็ร่ำรวยนะจ๊ะ คือต้องบอกเลยชีวิตจะสุขสบายแล้วถึงทีของคุณแล้วที่ชีวิตของคุณจะได้อยู่แบบสุขสบายอะสุขกายสบายใจเงินทองหลั่งไหลไหลมาเทมาทุกช่องทางไม่ขาดสายนะจ๊ะนะธุรกิจการงานราบรื่นรุ่งเรืองเรียบร้อยรุ่งโรจน์นะหยิบจับอะไรมันง่ายดายมันสำเร็จได้อย่างง่ายดายเงินทองก็หลั่งไหลไหลมาเทมาเงินหาง่ายมากนะจะมีโอกาสทางการเงินเข้ามาแบบรัวๆนะธุรกิจการงานก็ราบรื่นเรียบร้อยรุ่งเรืองนะรุ่งโรจน์นะสำเร็จได้อย่างง่ายดายในเรื่องของความรักก็ต้องบอกเลยว่าเสน่ห์แพรวพราวพรรณลายมีโอกาสที่จะมีคนมาหลงไหลได้อย่างง่ายดายเช่นเดียวกันนะจ๊ะ แอบชอบใครมีโอกาสว่าเขาจะชอบตอบนะคะสถานะไม่ชัดเจนต้องบอกเลยว่าเขาจะเร่งรีบเพราะว่าเขาจะชอบคุณมากๆนะคะ จะรีบชัดเจนจะรีบ take action จะรีบ แสดงออกนะให้ชัดเจนกันไปนะมีโอกาสเหลือเกินว่าเขาจะหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวคุณหึงหวงหนักมากนะจ๊ะแม่จ๋า ถ้ามีคู่อยู่มีโอกาสกลับมาคืนดีกันอย่างแน่นอนอยู่สวยๆอยู่หล่อๆไปเลยค่ะเดี๋ยวเขามาง้อเองนะคะมีโอกาสที่จะมีคนมาหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้คุณเป็นจำนวนมากนะคะมีคู่อยู่คู่ก็จะหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวคุณต้องบอกเลยว่าเสน่ห์ของคุณนะดวงชะตาของคุณนะจุดนี้นะเป็นดวงชะตาที่สุขกายสบายใจอยู่เย็นเป็นสุขนะ อยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขสบายในดวงชะตาชีวิตหยิบจับทำอะไรมันง่ายดายมันสำเร็จมันร่ำรวยมันเรียบร้อยมันราบรื่นไปหมดนะดวงชะตาดีดวงชะตา happy ดวงชะตามีความสุขดวงชะตาเป็นคนโชคดีดวงชะตาเป็นคนมีโชคลาภดวงชะตาเป็นคนที่ สว่างวาบดวงชะตาต้องบอกเลยว่ามีแต่ เป็นดวงชะตาแบบคุณภาพเข้าใจปะ <laughs> คุณภาพในทุกเรื่องน่ะ นะโชคดีในทุกเรื่องมีโชคลาภในทุกสิ่งดวงชะตาต้องบอกเลยว่ายอดเยี่ยมจริงๆดวงชะตาต้องบอกเลยว่าเป็นดวงชะตาที่มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาได้อย่างง่ายดายโอ้นะ ใครรักนายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ